ตอนผมอยู่กรุงเทพอะ ผมไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เลย ผมไม่เคยได้เห็นอะไรที่มันสวยๆ ดูแล้วสบายใจแบบนี้เลย
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you.
ชอบจังเลยอ่ะ บรรยากาศแบบเนี้ย
ผมก็ ชอบเหมือนกัน
ช่วยรับผิดชอบใจฉันด้วย อีกหน่อยคงไม่ช่วยให้ฉันลืมเธอทั้ง พอเธอน่ารักเธอทนละลายแล้วเธอก็
ถ้าเรื่องที่เราเป็นแฟนกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องหลอกอะ กูคงยิ้มเหมือนตอนที่มึงยิ้มอยู่ตอนนี้แหละ
เต้มึงเล่นอะไร
เหมือนเขี้ยวไง
ไม่ไปกินข้าวเหรอ ไม่ต้องเศร้านะ
ชื่อกูอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไง ห้องเดียวกูเลย โหดีใจว่ะได้อยู่ห้องเดียวกับมึงแล้วอะ
เฮ้ยเต้มึงเล่นอะไรเนี่ย
เอ้าอะไรไงก็ดีใจไงได้อยู่ห้องเดียวเพื่อนรัก
สักวัน กูจะกล้าบอกความจริงกับมึงนะเว้ยเต้
มากับเพื่อนได้หรือเปล่า More than friend ได้ไหม Cause all I need is you ใจทำยังไงใจทำยังไง baby จะทำยังไงให้พ้นถ้ามันยังคิดถึงแต่ใจทำยังไงใจทำยังไง baby ทำยังไงแต่ใจมันคิดไปมาก มากับเพื่อนได้หรือเปล่า
ผมก็ ชอบเหมือนกัน
มองอะไรวะ
ชอบอะไรก็มองแบบนั้นแหละ
พูดมากว่ะ
มีคนสอนมาว่า ถ้าไม่ทักอะรักไม่เกิดนะ